อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกันนะ
บทที่ สามร้อยห้าสิบห้า บ่อนิพพาน สือห้าวหายใจหนักหน่วงหน้าอกกระเพื่อมรุนแรงการต่อสู้ครั้งนี้ผลาญพลังปราณมากมายนัก แม้จะดำเนินไปได้ไม่นานแต่ก็ถือว่าเป็นสงครามเหนื่อยยากครั้งหนึ่งเพราะว่าเมื่อครู่นี้เขาใช้ทุกวิถีทางปล่อยวิชาที่แข็งแกร่งที่สุดใช้ศักยภาพของกายจนหมดสิ้น มิเช่นนั้นศึกนี้จะดำเนินยาวนานมากกว่าครึ่งวัน จะเห็นได้ว่าการทดสอบแบบนี้น่ากลัวปานใดทำให้สือห้าวต้องจริงจังเช่นนี้ปล่อยเปลวไฟจึงจะชนะ พบเจอได้ยากอย่างแท้จริง ตั้งแต่เขาออกเผชิญโลกกว้างศึกที่ตรากตรำปานนี้มีน้อยจนนับครั้งได้ และดูเหมือนง่ายดายแต่สงครามนี้ไม่ง่ายเลยจริงๆสังเวียนสีดำจางหายแล้ว ภายในตำหนักใหญ่โตมีเพียงเสียงหายใจหอบหนักของเขาผ่านไปเนิ่นนานจึงจะสงบลงได้ สมกับเป็นบททดสอบที่เทพเจ้าบรรพกาลสร้างไว้เขากล่าวตามจริง ไม่ว่าจะเป็นบรรพบุรุษของแดงน้อยหรือแม้แต่จักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์แห่งประเทศเพลิงก็กลายเป็นเทพแล้ว เมื่อพินิจพิเคราะห์แล้วสังเวียนที่เทพเจ้าบรรพกาลสร้างไว้ก็ควรจะรับมือยากเช่นนี้จึงจะถูกหากเป็นคนทั่วไปคงไม่มีหวังว่าจะผ่านไปได้แม้แต่นิด ต่อให้สิ่งมีชีวิตเลือดบริสุทธิ์มาก็ต้องสิ้นชีพวายชน เสาหนาใหญ่สี่ต้นส่องแสงตั้งตระหง่านอยู่ในสังเวียนที่พังพินาศแดงเข้มทั้งต้นประหนึ่งเสาค้ำฟ้า ในตอนนี้มันกระจายคลื่นน่ากลัวอย่างยิ่ง สือห้าวย่างเข้าไปนี่เป็นสี่การโจมตีแห่งหงไฟบรรพกาล บนเสามหึมาแต่ละต้นสลักหนึ่งกระบวนท่าไว้นั่นเป็นรอยประทับอหังการกำจายอานุภาพออกมาตั้งแต่ระยะไกล กดดันผู้คนจนหยุดหายใจ สือห้าวหยุดอยู่ตรงหน้าเสาแดงเพลิงต้นหนึ่งมันมีเปลวไฟรายล้อมแสงแดงฉานไหลทะลักที่นั่นมีหงไฟตัวหนึ่งกำลังเคลื่อนไหวสำแดงท่วงท่าพุ่งทะยานฟ้า มันไม่หยุดนิ่งกระพือปีกไม่หยุดพุ่งสูงขึ้นฟ้าทะยานลงใต้ดิน สือห้าวสงบสติอารมณ์เมื่อตั้งใจพิจารณาเขาเป็นผู้มีพรสวรรค์สูงด้านการบำเพ็ญ เรียนรู้สิ่งใดก็ไวมากเคล็ดวิชาอักขระทั่วไปเพียงมองก็สำแดงได้ทันที แต่ว่าเมื่ออยู่ที่นี่เขากลับนิ่งไม่ไหวติงอยู่นมนานเพ่งมองถี่ถ้วนอยู่แบบนี้ ด้วยเกรงว่าจะพลาดอะไรทุ่มเทสมาธิทั้งหมดไปกับมัน สือห้าวยืนอยู่หนึ่งวันหนึ่งคืนครุ่นคิดนานนมจึงค่อยๆยืดแขนยืดขาสองแขนดุดปีกสองขาเหยียบย่ำนภา ร่างกายระเบิดกลิ่นอายรุนแรง เขาลอยตัวขึ้น วิวัฒนาการอย่างต่อเนื่อง สำแดงด้านที่อหังการที่สุดของหงไฟบรรพกายจนถึงขีดสุด กลิ่นอายยิ่งใหญ่แข็งแกร่งมืดฟ้ามัวดิน หงไฟบรรพกาลควบคุมไฟสามารถแผ่เผาปีศาจเทพเจ้าทั้งหลายจนวอดวาย มีมุมที่อหังการและแข็งแกร่งยิ่งของตน สี่การโจมตีนี้ไม่ได้แสดงญาณวิเศษวิชาไฟแต่อย่างใด แต่กลับสามารถสำแดงความอหังการเย้ยโลกาแบบนั้นออกมาได้จนถึงขีดสุด ผลักดันศักยภาพของอักขระและร่างกายจนถึงขั้นที่ไม่อาจจินตนาการได้ ยิ่งใหญ่เยี่ยงสือห้าวร่างกายไม่เป็นสองรองใครไม่เกรงกลัวรูปปั้นอมตะแห่งสำนักปิดฟ้า บัดนี้ยังรู้สึกได้ว่าข้อต่อกระดูกกำลังส่งเสียงดังกรอบแกรบไม่หยุดราวกับผัดถั่ว ร่างกายกำลังสั่นระรัวอย่างเป็นจังหวะ หากเป็นคนทั่วไปคงแตกออกเป็นเสียงแน่แท้ร่างกายหักทุกระเบียดนิ้ว สำแดงวิชายิ่งใหญ่เหนือฟ้าดินเช่นนี้ร่างกายตนจะดับสูญก่อน ต่อมาสือห้าวก็เดินไปยังเสาต้นที่สองยืนอย่างรู้อยู่เนิ่นนานเสียงสวดมนต์ดังขึ้นในบริเวณนี้ทำให้เขาแปลกใจอย่างอดไม่ได้เงยหน้าขึ้นมองก็เห็นแสงทองอ่อนระยิบระยับตำหนักวิเศษเขาตะลึงงันวังศักดิ์สิทธิ์มีประสิทธิผลเช่นนี้ หากบำเพ็ญตนที่นี่หลายเดือนโลกภายนอกจะผ่านไปเพียงวันสองวันเท่านั้นเมื่อคิดดูแล้วก็ควรเป็นเช่นนี้ แม้แต่ตำหนักวิเศษธรรมดานั่นยังมีผลอันน่าทึ่งที่นี่ย่อมไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนตอนนี้สือห้าวผ่อนคลายไม่ต้องกังวลว่าจะพลาดสงครามตัดสินชะตาแล้วเสาสีแดงมหึมาสี่ต้นบรรยายวิชาแห่งหงไฟบรรพกาลสือห้าวดำดิ่งอยู่ในภวังค์ไม่อาจควบคุมตัวเองได้ ตกอยู่ในห้วงสมาธิ บางครั้งเพียงยืนก็หลายวันหลายคืนจากนั้นก็ลอยขึ้นฟ้ายืดร่างกายไม่หยุด สำแดงวิชาที่ปราดเปรียวและยิ่งใหญ่มีพลังอำนาจทลายฟากฟ้าอย่างหนึ่งเพียงสี่การโจมตีเท่านั้นกลับแฝงความในมากมายบรรจุอักขระอันไม่สิ้นสุด นี่เป็นสิ่งที่เทพเจ้าหลายองค์หลงเหลือไว้ต่อให้มีคนเดินถึงขั้นนี้ก็ยากจะอย่างรู้จนถ่องแท้ สือห้าวไม่จัดอยู่ในสิ่งที่กล่าวมาข้างต้นเขาฮึกเหิมยิ่งขึ้นเปี่ยมด้วยพลังนี่เสมือนวิชาที่บุกเบิกเพื่อเขาโดยเฉพาะร่างกายแข็งแกร่งที่ใช้เพื่อสนับสนุนวิชา สำหรับเขาแล้วมันไม่ใช่ปัญหาแต่อย่างใด เขานำศาสตราวุธหลายชิ้นออกมาโยนออกไปกลางอากาศจากนั้นก็ลอยตัวขึ้น กางแขนกางขาว่องไวดั่งหงไฟตัวหนึ่งสามารถโจมตีดวงดาราบนสวรรค์เก้าชั้นฟ้าได้ เปรี้ยมีเสียงระเบิดจนแหลกละเอียดแว่วมาจากเวหาทรงพลังเหลือเกินเมื่อสำแดงสี่การโจมตีแห่งหงไฟ ก็แข็งแกร่งและอหังการร่างกายเขาห้อมล้อมด้วยเปลวไฟลุกโหมแสงแดงสว่างไสว เมื่อพุ่งผ่านไปอาวุธล้ำค่าหลายชิ้นก็แตกระแหงจากนั้นระเบิดเป็นจุนเผาไหม้จนกลายเป็นเถ้าธุลีกลางอากาศ ทดลองขั้นแรกก็มีอานุภาพน่าตะลึง ตั้งใจศึกษาเป็นเวลาหนึ่งเดือนกว่า สี่การโจมตีถูกเขาวิวัฒนาการจนถึงขั้นสุดยอดอย่างรู้อย่างถ่องแท้แล้วยากลึกอย่างถึง ทั้งยังมีเงื่อนไขต่อผู้สำแดงสูงยิ่ง สือห้าวตรงตามเงื่อนไขร่างกายคงกระพันทนทานดุจวัชรปาณี สำแดงสี่การโจมตีแห่งหงไฟได้โดยไม่มีผลกระทบใดไม่ทำร้ายร่างกายตน วิชาที่อหังการเช่นนี้เหมาะสำหรับการต่อสู้ยิ่งนักปราดเปรียวและแข็งแกร่ง เมื่อลงมือก็สามารถสะเทือนดวงดาราบนชั้นฟ้าได้ ไม่ต้องคิดให้มากความในอดีตหงไฟบรรพกาลย่อมมองเย้ยสวรรค์และใต้ล่าได้อย่างแน่แท้ เด็ดดวงดาวคว้าดวงตะวันทำลายดวงดาราไม่มีปัญหาแม้แต่นิด เบื้องหน้ามีศิลาจารึกปรากฏสี่แห่งอย่างเงียบงันศิลาจารึกดำทมิฬกระจายแสงเย็นเยือกด้านบนมีอักษรใช้พิสูจน์ผลแห่งการบำเพ็ญ ดวงตาสือห้าวเป็นประกายเมื่อยกมือนิ้วก็แดงฉานอักขระปรากฏบนฝ่ามือจากนั้นก็พุ่งออกไปข้างหน้าปล่อยหนึ่งฝ่ามือออกไป ตุ้มศิลาจารึกแผ่นแรกแหลกละเอียดแผ่นที่สองระเบิดแผ่นที่สามแตกออกเป็นเสี่ยงแผ่นที่สี่แตกระแหง จากนั้นถล่มทลายนี่เป็นเศษดวงดาวถูกคนใช้วิชาสร้างมันเป็นศิลาจารึกทนทานไม่ผุพังหนักปานขุนเขาเทพเจ้าบรรพกาล ปรากฏว่าเพียงหนึ่งฝ่ามือก็พินาศย่อยยับจนสิ้น ตามที่ศิลาจารึกไว้นี่เป็นสิ่งที่เตรียมไว้เพื่อหงไฟขนานแท้ใช้มันทดสอบผลลัพธ์ตอนนี้ไม่ต้องพูดให้มากความเขาทำมันสำเร็จแล้ว ทุกสิ่งจางหายแม้แต่เสาสี่ต้นก็เรียบและเกลี้ยงเกล่ารอยแยกบนเสาหายไปไม่เห็นโดยสิ้นเชิง ผ่านไปหลายวันฮั่วหลิงตื่นจากการหลับไหลกลิ่นอายเหนือธรรมชาติคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์บนหัวนางเลือนรางสุดท้ายก็ลอยไปกลายเป็นจำแสงและมาลายหายไป มีวิชามากมายปรากฏในใจของฮั่วหลิงไม่เหมือนเดิมอย่างเห็นได้ชัด แม้แต่ดวงตาสุกใสก็ลุ่มลึกขึ้นมากกระทั่งผ่านไปสักระยะนางจึงกลับคืนสู่สภาวะปกติ ตำหนักใหญ่กว้างขวางนักเรามุ่งหน้าเดินต่อไปน่าจะมีโชคมากมาย นางเคยได้ฟังจักรพรรดิเพลิงแนะนำแม้โอกาสของแต่ละคนจะต่างกันแต่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งเหล่านี้ ดีเราเดินกันต่อหวังว่าคงจะขุดกระดูกหงไฟได้สักชิ้นนะสือห้าวกล่าวฮั่วหลิงได้ฟังก็เหลือกตามองบนใส่สือห้าวตระกูลพวกนางมีเลือดหงไฟในกาย มีเกี่ยวข้องกับปักษาโบราณชนิดนี้อย่างใหญ่หลวง นางอรชรอ้อนแอ้นผมงามปลิวว่อนร่างกายสูงระหงไม่มีมลทินแม้แต่นิด เมื่อผ่านการหยั่งรู้ก็โดดเด่นผิดมนุษย์ยิ่งขึ้น เรือนร่างขาวแวววับกระจายรัศมีบริสุทธิ์ ไอหมอกขมุกขมัวเต็มตำหนักใหญ่แสงสีแดงเริงระบำพวกเขาตะลุยไปตลอดทาง พื้นที่มากมายที่เดินผ่านล้วนเงียบสงัด กระทั่งเข้าสู่พื้นที่เจิดจ้าแห่งหนึ่ง มองเห็นแสงพร่างพรายตั้งแต่ระยะไกลห่าง ตำหนักแห่งนี้ไม่มืดสลัวอีกต่อไป แต่มีแสงโชติช่วงและสว่างไสวคงอยู่ มีเสียงน้ำแว่วมาจากเบื้องหน้า นี่มันอะไร สือห้าวตกตะลึง ม่านหมอกเบื้องหน้าสลาย แต่กลับไม่อาจต้านทานแสงทิ่มตาที่ปล่อยออกมาจากบ่อสองบ่อนั้นได้ ประหนึ่งวัตถุล้ำค่าถือกำเนิด ฮั่วหลิงก็อุทานอย่างตกใจเช่นกัน ราวกับพบเจอเรื่องที่น่าตกใจที่สุด จากนั้นก็ตื่นเต้นอย่างยิ่งขยับกำมือด้วยความเบิกบานใจและเร้าใจ กระโดดโลดเต้น กรีดร้องไม่ขาดสาย สูญเสียความสุขุมและเคร่งขรึม ไม่คิดว่าเราจะเจอมันที่นี่นี่เป็นบ่อนิพพานไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนจะพบเจอเมื่อเข้ามา นี่เป็นพื้นฐานการดำรงอยู่ของพลังแห่งวังศักดิ์สิทธิ์ฮั่วหลิงตื่นเต้นราวกับค้นพบขุมทรัพย์ชั้นฟ้า สือห้าวพบศิลาจารึกด้านบนสลักว่าบ่อนิพพาน พวกเขารีบก้าวเข้าไปที่นี่มีสองบ่อตั้งเรียงกัน โปร่งแสงอย่างยิ่ง กระจายสีแดงและแสงทองพร้อมกัน ภายในเต็มไปด้วยลาวา นอกจากนี้ยังมีพืชพันธุ์ ไม่พูดถึงสิ่งอื่นเพียงคำว่าบ่อนิพพานบนศิลาจารึกก็สะเทือนขวัญสือห้าวมากพอแล้ว เมื่อเข้าไปใกล้พินิจมองเขาก็ตกใจมาก แต่ละบ่อมีรัศมีหนึ่งจ้างลาวา แดงฉานมีดอกบัวทองขึ้นเต็มบ่อ กลิ่นอายชีวิตเจริญงอกงาม พืชพวกนี้เติบโตกลางลาวาหรือ แต่ละบ่อมีสิบกว่าต้นเบียดแน่นเต็มบ่อลาวาไม่สูงขนาดนั้น แต่กลับเจิดจ้ามากนัก กลีบดอกสีเหลืองมอง กลิ่นหอมหวนขจรขจาย นอกจากนี้สิ่งที่พิเศษยิ่งขึ้นจะมีของเหลวสีแดงปนแสงทองอ่อนหนึ่งหยดหล่นลงจากนภาเหนือบ่อนิพพานนานๆ ครั้ง ของวิเศษ สือห้าวหน้าเปลี่ยนสี เขาสัมผัสได้ถึงความพิเศษที่สุดของบ่อนิพพาน เขารู้สึกว่าของเหลวที่น่าจะก่อตัวและตกลงมาจากนภานั้นคุ้นตา สารวิเศษที่สกัดได้จากปลาตะวันเป็นสีทอง มีกลิ่นอายแบบนี้ แต่ไม่รุนแรงเช่นนี้ นอกจากนี้ ของเหลวสีแดงปนสีทองอ่อนยังมีกลิ่นหอมสดชื่นอย่างหนึ่งอีกด้วย นี่เป็นสิ่งที่บริสุทธิ์ยิ่งกว่าสารวิเศษที่เขาได้มาเสียอีก เหนือกว่ามาโข แน่นอนว่าในสองบ่อนี้หาได้มีแต่ของวิเศษ แต่เป็นลาวาเมื่อของเหลวที่ซึมออกมาจากห้วงมิติหยดลงมา ก็เจือจางแล้ว น้ำนิพพาน ฮั่วหลิงหายใจหอบหนักพ่นออกมาว่ามันคืออะไรทั้งยังบอกเล่าที่มาของมันอีกด้วย หงไฟบรรพกาลเคยปรากฏกายในดินแดนนรกร้าง ที่นี่เป็นตำหนักพักผ่อนชั่วคราว มันเคยนิพพานที่นี่ นี่เป็นต้นกำเนิดของดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งตระกูลเพลิง และเป็นรากฐานของการเกิดของวิเศษ ทุกสิ่งล้วนเป็นเพราะสารสำคัญส่วนหนึ่งที่หงไฟบรรพกาลทิ้งไว้ยามนิพพาน ของสิ่งนี้ก็คือน้ำนิพพานนั่นเอง เหตุที่ผู้อาวุโสตระกูลเพลิงแต่ละยุคเข้ามาและสามารถพุ่งทะยานฟ้าได้ ล้วนเป็นเพราะการพึ่งพาบ่อเพลิงนี่ นิพพานที่นี่ทำให้กายตนเกิดการแปรผันที่ยากจะจินตนาการ เมื่อหลุดพ้นเริ่มต้นบำเพ็ญตนใหม่อีกคราจะก้าวหน้าอย่างก้าวกระโดด ฮั่วหลิงได้รับคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ ตอนนี้เห็นบ่อนิพพานย่อมสะเทือนจิตใจ หากไม่มีเหตุสุดวิสัย นางจะก้าวเข้าสู่เส้นทางที่รุ่งโรจน์สุดแสน จักรพรรดิเพลิง แต่ละสมัยก็ผ่านมาเช่นนี้ สือห้าวเองก็ไม่สงบจิตใจว้าวุ่นเขาเข้ามาครั้งนี้ได้ประโยชน์อย่างใหญ่หลวง ไม่รู้ว่าต่อไปจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเช่นใดกับเขา น้ำนิพพานบริสุทธิ์ที่สุด ไร้มลทินร่างกายต้องสะอาดปราศจากด่างพร้อยจึงจะเข้าไปได้ อีกทั้งยังต้องบูชาหงไฟบรรพกาลตามพิธีกรรมโบราณ มิเช่นนั้นจะเกิดเหตุพลิกผันฮั่วหลิงกำชับ สะอาดปราศจากด่างพร้อยต้องอาบใช่หรือไม่ จากนั้นเราก็เปิดเผยตรงไปตรงมา ทำการอาบชำระอันวิเศษกันคนละบ่อใช่ไหม สือห้าวถาม สายตาเจ้ากำลังฉายความชั่วร้าย ข้าช่วยควักออกดีไหม ฮั่วหลิงพูดอย่างโหดเหี้ยมเมื่อนึกถึงเรื่องก่อนหน้านี้